ถ้าเกิดวันนี้ลาวชนะมาเลเซีย แมตช์ต่อไปคุณจะเห็นลาวเจอกับไทยครับ สบายดี สวัสดีครับ โอ้โห ส่งแรงใจแรงเชียร์นะฮะทั้งไทยแล้วก็ทั้งลาวเลยนะครับ ผมอ่านในฟีดในเพจนะครับ แต่ละเพจเนี่ยคนที่สปปลาวนี่เชียร์ทีมไทยนะ ขอให้ไทยชนะนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเพื่อให้เข้ารอบไปเพื่อไปเจอกับสปปลาวนะ แต่ละคนเนี่ยเขียนเข้ามามีความรู้สึกว่าอยากให้ไทยชนะ จะได้ไปเจอกันจะได้สนุกนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันของสปปลาวเองนะฮะวันนี้จะแข่งตอนบ่าย3โมงนะฮะที่อินโดนีเซียนะฮะของทีมหญิงเองก็จะแข่งตอนบ่าย3โมงนี้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือทีมหญิงนะฮะขอพูดของทีมหญิงก่อนละกันของสปปลาวนะครับนั่นคือเขาได้มา4แต้ม4คะแนนนะฮะคือทีมนี้แบบว่าผมว่าใช้ได้เลยนะ แมตช์แรกเนี่ยเขาไปเสมอกับกัมพูชานะครับที่1-1นะฮะแต่แมตช์ที่2เนี่ยเขาไปชนะตีมอร์ที่ 2-0 ฮะได้มา4แต้ม4คะแนนนะฮะแต่แมตช์ที่3เนี่ยไปแพ้เวียดนามครับนั่นคือแชมป์เก่าฮะทีมหญิงของเวียดนามแชมป์เก่าปีที่แล้วนะครับก็แพ้ไป5-0นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะกีฬาเป็นเรื่องธรรมดานะฮะลูกกลมๆ แต่วันนี้ครับแมตช์สุดท้ายนะครับที่ทางฝ่ายหญิงเนี่ยเขาจะไปเจอกับเมียนมาครับณตอนบ่าย3โมงนะฮะวันนี้นะฮะก็ขอแรงใจแรงเชียร์ส่งให้ทีมหญิงด้วยนะครับแต่เผอิญว่า ทางทีมชายเองเนี่ยวันนี้ก็บ่าย3โมงเหมือนกันนะครับต้องเจอกับเสือเหลืองครับเสือเหลืองคือมาเลเซียนะฮะเจอกับหนุ่มน้อยพญานาคสปปลาวนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับผมขอเปิดทีมชาติลาวร้องเพลงชาตินะเมื่อวานนี้ผมใส่คลิปนี้ไปตอนสุดท้ายนะบางคนอาจจะยังไม่เห็นนะผมขอเปิดตอนช่วงแรกนะก่อนที่ผมจะเล่าข่าวครับ
Yeah. Very proud. Good fight, good boy. Ticket, sucker, ticket, sucker.
ทางทีมชายเองเนี่ยวันนี้ก็บ่าย3โมงเหมือนกันนะครับต้องเจอกับเสือเหลืองครับเสือเหลืองคือมาเลเซียนะฮะเจอกับหนุ่มน้อยพญานาคสปปลาวนะฮะ นะคือวันนี้มันแน่ๆครับเพราะว่า ถ้าใครชนะนะครับ คือจริงๆ แล้วสปปลาวได้ 9 คะแนนเป็นที่ 1 ในสายนะ โอ้โห คือแบบนำมาชนะ 3 แมตช์รวดเลยนะ ไปชนะตีมอร์มาถึง 2-0 นะครับ แล้วไปชนะสิงคโปร์เมื่อวันก่อนนี้เองนะฮะ 3-1 นะครับ แล้วก็ไปชนะกัมพูชาที่ 2-1 นะฮะ เก่งมากๆนะฮะ ทีมนี้ปีนี้นะฮะ สุดยอดเลย และวันนี้ครับตอนบ่าย 3 เขาต้องเจอกับมาเลเซียครับ แล้วถ้าเกิดใครชนะก็จะเป็นที่ 1 ในสายนะครับ นั่นคือถ้าเกิดมาเลเซียชนะ มาเลเซียเป็นที่ 1 ในสายครับ แล้วเมื่อวานนี้ไทยครับ ไทยไม่ทำให้ผิดหวังครับ ไทยไปเสมอกับเวียดนามนะครับ1-1 ครับ ก็เลยกลายเป็นที่ 2 ในสายครับ คือที่ 1 คือเวียดนามที่ 2 คือไทย ถ้าฝั่งนี้เนี่ยที่ 1 เป็นลาวนะครับ ที่ 2 เป็นมาเลเซีย ที่ 1 จะไปเจอกับที่ 2 ครับ หมายความว่าถ้าเกิดวันนี้ลาวชนะมาเลเซีย แมตช์ต่อไปคุณจะเห็นลาวเจอกับไทยครับ สนุกแน่ๆ อยากจะให้มาเจอกันตอนรอบชิงเนี่ยแหละครับ คือมันแบบสุดๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลาวแพ้มาเลเซีย ลาวจะเป็นที่ 2 ในสายนะครับ เพราะฉะนั้นแมตช์ต่อไปครั้งต่อไปลาวจะไปเจอเวียดนามก่อนนะครับ และอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมาชิงที่3เนี่ยอาจจะมาเจอกันเองหรือเจอกับใครก็ได้นะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่คือสิ่งที่ลูกกลมๆมันจะเกิดขึ้นนะฮะ แต่ขอส่งแรงเชียร์ไปให้เลยนะครับ ขอให้สปปลาวชนะเสือเหลืองนะครับ หนุ่มน้อยพญานาคเรานะฮะ สปปลาวชนะเพื่อได้เป็นที่ 1 ในสายเพื่อจะไปเจอกับไทยนะในรอบต่อไปเนาะ คือสนุกสุดๆนะฮะ แล้วก็ผมเมื่อวานนี้ผมบอกว่าต้องชนะอย่างเดียวเสมอไม่ได้นะฮะ แต่เมื่อวานนี้ไทยไปเสมอกับเวียดนาม แล้วทำไมไทยเข้ารอบ มันมีกฎอีกข้อหนึ่งซึ่งผมเมื่อวานนี้บอกแบบละเอียดเลยนะ แต่มันขาดข้อหนึ่งละ คือจริงๆแล้วเนี่ยศักดิ์ศรีของการยิงประตูก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ก็คือว่าจริงๆแล้วอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพนะครับ และอินโดนีเซียเนี่ยเล่นดีๆมากๆเลยนะครับ นั่นคือว่าเขาไปชนะแต่ละทีมนะแบบเยอะมากๆ เขายิงได้เยอะมากๆ เขายิงให้บรูไนได้ 7-0 น่ะเขาไปยิงอินโดนีเซียยิงกับฟิลิปปินส์ได้ 5-1 อ่ะ คือยิงเยอะมากๆ แล้วเมื่อวานนี้เขาเล่นแบบสุดชีวิตเลยนะ ต้องชนะอย่างเดียวนะฮะ เพื่อที่ได้เข้ารอบนะครับ เขายิงไปถึง 5 ประตูต่อ 1 ชนะเมียนมา 5 ประตูต่อ 1 คือแบบว่าเฮกันทั้งสนามนะ คิดว่าน่าจะเข้าเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าเผอิญว่าไทยเนี่ยไปเสมอกับเวียดนามครับ แล้วเสมอด้วย 1-1 เกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วคะแนนเท่ากัน แล้วอินโดนีเซียยิงประตูเยอะมากๆร่วมเกือบโหร่วมกับ20 ประตูอะแต่ไทยอ่ะยิงได้ประมาณสัก 6 ประตูหรือ 7 ประตูนะฮะแล้วเสีย 1 แต่มันมีกฎอีกข้อหนึ่งครับ ก็คือว่าอินโดนีเซียไปเสมอกับเวียดนามด้วยสกอร์ 0-0 อินโดนีเซียยิงประตูเวียดนามไม่ได้ไง แต่เมื่อวานนี้ไทยไปเสมอกับเวียดนาม 1-1 ครับ นั่นหมายความว่าไทยอ่ะยิงประตูเวียดนามได้ ก็เลยศักดิ์ศรีของการยิงประตูเวียดนามได้เนี่ยกลายเป็นผลชนะครับ นั่นก็เลยกลายเป็นว่าไทยเข้ารอบเป็นอันดับ 2 ของสายครับ เมื่อวานนี้ผมก็ต้องเสียใจแทนอินโดนีเซียนะเขาแบบว่าสู้เต็มที่เลย แล้วเขาก็ ไม่ได้ฝีมือไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะฮะแต่ว่าผลแพ้ชนะขึ้นอยู่กับกฎระเบียบไอ้ตรงนี้เหมือนกันนะฮะเมื่อวานผมก็เห็นแบบว่าก็เสียใจกันทั้งประเทศนะเป็นเจ้าภาพด้วยนะฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้ผมก็เห็นว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยรักใคร่ปองดองกันเลยจริงๆ เพื่อนเพื่อนฮักกันเลยจริงๆนะฮะตอนแรกๆครึ่งแรกนะฮะโอ้โห คือไทยก็แพ้ไม่ได้ไงเวียดนามก็แพ้ไม่ได้ถ้าใครแพ้อันนี้คือตกรอบนะครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าอินโดนีเซียชนะแน่ๆนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยต้องบุกกันก่อนเลยแล้วไทยมาได้ลูกแรกนะแล้วก็เฮกันทั้งสนามเลยครับแบบฉันรอดตายแล้วแต่ที่ไหนได้ประมาณ 3-4 นาทีผัดมาเวียดนามยิงเข้าไปเลยครับกลายเป็น1-1ทุกคนแบบโอ้โหหมดหวัง ทั้งคู่ทำยังไงล่ะต้องรอดตายครับแล้วเสร็จเรียบร้อยนั่นหมายความว่าเสมอกันไง1-1ถ้าเสมอกัน1-1หมายความว่าทั้งคู่ได้เข้ารอบแล้วครับก็เลยกลายเป็นว่าเกมนี้รักให้แพงกันเลยครับนอนทั้งคู่เลยครับนอนเล่นกันเลยครับต้องส่งลูกกันไปส่งลูกกันมานะฮะอินโดนีเซียนี่ก็แบบหน้านิ้วคิ้วขมวดเลยนะแบบทำไมอยู่ไม่แบบ คือกีฬานะฮะมันก็จะเป็นเกมของเกมกีฬาบางคนเมื่อวานนี้อาจจะไม่สะใจเรื่องประมาณว่าครึ่งหลังนะฮะ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในวงการกีฬานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย strategy กลยุทธ์ของการกีฬานี่ก็มีส่วนสำคัญนะฮะซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยเราเข้าใจและเห็นใจกันทั้งคู่เลยนะครับก็คือถ้าเวียดนามหรือไทยเนี่ยพยายามจะบุกต่อเพื่อให้ได้ชัยชนะหมายความว่าเขาต้องยกพลทั้งหมดเนี่ยไปบุกข้างหลังเนี่ยจะเบาบางมากเลยไม่มีคนคุมหลังถ้าเขาโยนเข้ามากลับมาแล้วโดนยิงนั่นหมายความว่าคุณพลาดเลยนะคุณตกรอบเลยนะเวียดนามเองก็เหมือนกันก็คิดเหมือนกันครับว่าถ้าเกิดเขาบุกไทยมากๆนะฮะจนกระทั่งข้างหลังเนี่ยเขาอ่อนแอไทยบุกเข้ามาแล้วยิงได้ขึ้นมาเนี่ยผลเกิดขึ้นมาเวียดนามตกรอบนะครับเมื่อวานเลยเกิด เห็นความรักความสามัคคีกันระหว่างสองประเทศนี้เลยครับมีคนเป็นตะคริวก็ช่วยกันมาทายานะฮะก็คือแบบรักใคร่ปองดองจนกระทั่งจบเกมฮะแล้วก็เข้ารอบกันทั้งคู่อันนี้ก็เป็นเกมกีฬานะฮะก็มาวิเคราะห์วิจารณ์กันแบบสนุกๆนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรนะแต่ทั้งหมดนี่มันคือ strategy ของกีฬาเหมือนกันไม่ใช่เพียงแค่คนคนหนึ่งที่เล่น ต้องเป็นทีมทีมหนึ่งที่เล่นและเป็นผู้จัดการและเป็นโค้ชและเป็นผู้ดูแลก็ต้องร่วมกันเล่นในกีฬานั้นๆครับนะฮะนี่ก็คือผลของกีฬาละกันเรียกว่าความสามัคคีกันละกันไม่มีการดุเดือดเมื่อวานนี้ก็เราก็เห็นความรักความสามัคคีของสองประเทศนี้เลยครับนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็ขอฝากทุกคนเลยนะครับช่วยเชียร์ทีมสปป.ลาวนะฮะทั้งไทยทั้งลาวช่วยกันเชียร์นะครับขอให้ลาวชนะมาเลเซียนะครับ หนุ่มน้อยพญานาคสปป.ลาวขอให้ชนะเสือเหลืองครับเพื่อเราจะไปเจอกันแมตช์หน้าในรอบรองชิงชนะเลิศเนาะก็แล้วก็ขอเชียร์ทีมหญิงด้วยนะครับที่จะเจอกับเมียนมานะวันนี้ตอนบ่าย 3นะครับขอให้ชนะนะครับเพื่อที่จะได้เข้ารอบลึกๆกันต่อไปนะฮะ ก็ คราวหน้านะครับถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่องไทยลาว together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ
Yeah, here.
Very well. Good fight, good boy. Tiki-taka, tiki-taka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 .